มาดูซิว่าเขาส่งอะไรมาให้เรา Mizuno นะครับผมมาเปิดกล่องกันดูเลย แหม ของไม่แดงไม่มีแรงวิ่ง ใช่ไหมเป๊ส
เหมาะกับเป็ด
นี่นะครับ Mizuno Rebellion Flat รุ่นที่สองครับ ของไม่แดงไม่มีแรงวิ่ง คู่นี้สีแดงราคา ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับเพื่อนๆครับ นี่สีแดงแบบนี้อ่ามาสเปคหน่อยนะครับ คู่นี้ครับ Mizuno Wave Rebellion Flat นะครับ เป็นรองเท้าตัวซ้อมที่จับคู่กับโปรนะคู่นี้ไฮไลท์นั่นก็คือตัวของ Smooth Speed Assist นะครับ การดีไซน์ทรงของรองเท้าคู่นี้ที่มีการยกส้นเท้าขึ้น และมีการยกหน้าเท้าขึ้น เพื่อให้เพิ่มความลื่นไหลในจังหวะการเปลี่ยนเท้า แล้วก็ช่วยเพื่อนๆนั้นประหยัดพลังงานในการวิ่งนะครับ นี่คือไฮไลท์ของคู่นี้เลยการดีไซน์ของรองเท้าที่ต่างไปจากคนอื่น ถัดมานะครับนั่นก็คือตัวของโฟมครับ โฟมชั้นบนเป็น Energy Light Plus โฟมที่มีความนุ่มและเด้งที่สุดของ Mizuno นะครับ ชั้นนี้ สีแดงที่จะต่างจากแดงหน้าผ้าแล้วก็แดงชั้นล่าง นะ Mizuno Energy Light Plus นะครับ คั่นตรงกลางด้วยไฟเบอร์กลาสแผ่นไฟเบอร์กลาสนะครับ คือเป็นเทคโนโลยีดั้งเดิม จริงๆ Mizuno มีแผ่นตรงกลางเนี่ยมานานแล้วโดยใช้เทคโนโลยีที่มีชื่อว่า Mizuno Wave และคู่นี้ก็มีอยู่เช่นเดียวกันนะครับ Mizuno Wave อันนี้ไม่ใช่คาร์บอนแต่เป็นแผ่นไฟเบอร์กลาสนะครับ ก็จะเป็นเหมือนพลาสติกไนลอนประมาณนี้นะ ต่อมานะครับพื้นชั้นล่างเป็น Energy ครับ Energy ถ้าเป็น Pro รุ่น Pro จะเป็น Energy Light และก็ชั้นบนเป็น Energy Light Plus ใช่ไหมแต่ถ้าเป็น ตัวซ้อมคู่นี้ Flat เนี่ยก็จะเป็น Energy ธรรมดานะครับ นี่ Feeling เดี๋ยวไปฟัง Feeling กันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ จริงๆเคยรีวิวไว้แล้วแหละไปฟังกันนะครับ
โอเคครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวมาพูดถึงเจ้า Wave Rebellion Flat รุ่นที่ สอง กันหน่อยนะครับสำหรับคู่นี้เนี่ยผมได้มีโอกาสทดสอบแล้วนะครับเบื้องต้นเดี๋ยวเราคุยกันเรื่องของการสวมใส่ก่อนก็แล้วกัน คู่นี้เนี่ยสวมใส่แล้วสบายเท้านะครับ หน้าเท้าก็ไม่กว้างมากแต่ก็ไม่ได้แคบนะฮะผมเป็นคนเท้าปกติใส่ตรงไซส์ สิบ ยู เอส ใส่ได้พอดีพอดีไม่มีปัญหาแต่อย่างใดครับ เรื่องของบริเวณอุ้งเท้าก็ไม่รู้สึกแคบจนเกินไปนักถ้าเทียบกับโปรนะโปรเนี่ยจะแคบกว่า แต่คู่นี้เนี่ยใส่สบายกว่า กระชับเท้าดีนะครับ มัดเชือกแล้วออกวิ่ง ส้นเท้าไม่หลุดออกจากรองเท้านะครับ โอเคมากๆเลยสำหรับการสวมใส่คู่นี้ หน้ากว้างไหมก็ไม่ได้กว้างมากนะบอกไปแล้วนะ ทีนี้ถัดมาก็คือเรื่องของตัวโฟมมากดีกว่านะครับ feeling ของโฟมที่เป็นการผสมผสานระหว่างโฟมสองชั้นสองชนิด Energy Light Plus ที่อยู่ในโฟมตัวท็อปอย่าง Pro สอง นะฮะแล้วก็มี Energy Light อีกหนึ่งอ่ะโทษทีไม่ใช่ Energy Light เป็น Energy ปกตินะครับ Energy ปกติก็จะมีความ firm ขึ้นมา เป็นการผสมโฟม สอง ชั้นและคั่นกลางด้วยแผ่นไนลอน plate หรือว่าแผ่นแผ่นไนลอน plate อะผมว่าเป็น plate ธรรมดาที่เทคโนโลยีดั้งเดิมของ Mizuno นั่นแหละ นั่นก็คือ Wave นั่นเองครับ Feeling ของโฟมนะสำหรับคู่นี้เนี่ยมั่นคงมากขึ้นกว่าเดิมแน่นอน เพราะว่าโฟมชั้นล่างเป็น Mizuno Energy ที่ firm กว่า หนาแน่นกว่านะแต่ตัวของ Energy Light เนี่ยก็ยังให้ Feeling นุ่มและเด้ง เช่นเดียวกับ Pro สอง เลย มันการผสมผสานที่ผมว่าคู่นี้จับมาได้ลงตัวแล้วก็กลมกล่อมมากขึ้น มันเป็นส่วนที่ขาดหายไปของ Mizuno จากเดิม ถ้ารุ่นที่แล้วเราจำได้ว่า Pro หนึ่ง ออกมาเนี่ย แต่ยังไม่มีคู่ซ้อมที่มันเหมาะสมกับ Pro หนึ่ง ตอนนั้นไปเอาเอ่อ Wave Rebellion มาก็ยังไม่ใช่ เพราะโฟมมันไม่ไม่ไม่ได้เป็น Mizuno Light Plus คล้ายๆกันนะครับ จะไปเอาตัว Flat ตัวเดิมก็ยังไม่ใช่ เพราะไอตัวองศา aggressive ไอพวกเนี้ยเอ่อมันไม่ใกล้เคียงกัน ทีนี้ไอ้คู่นี้เนี่ยครับมันทำทุกอย่างมาให้ใกล้มาก องศาของรองเท้าที่ปรับขึ้นมานะครับ ก็ทำให้มันใกล้เคียงกับ Pro สอง มากขึ้น แม้ว่าจะชันน้อยกว่า aggressive น้อยกว่า แต่ก็ยังพอมี feeling ในการวิ่งที่ใกล้เคียงกันนะครับ เป็นคู่ซ้อมที่จับตัวจับคู่กับ Pro สอง ได้อย่างลงตัวมากๆนะผมว่าเป็นเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจ แล้วก็ในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี้ยซีรีส์ของ Wave Rebellion เนี่ยครับ น่าจะทำให้ตลาดนักวิ่งแล้วก็เพื่อนๆทุกคนคึกคักมากขึ้นแน่ๆนะครับ โฟมนุ่มพอประมาณนะครับ เด้งนะ แบบมันไม่ได้นุ่มเด้งเหมือนกับ Pro สอง ใส่วิ่งแล้วเนี่ยเอ่อผมรู้สึกเท้าล้มข้างในน้อยลง เพราะว่าของ Pro สอง เนี่ยจะล้มมากกว่า เพราะว่าพื้นตรงกลางเนี่ยมันแคบนะครับ อุ้งเท้าเนี่ยแคบ แต่คู่นี้กว้างขึ้นมาหน่อย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ aggressive ที่น้อยลงนะครับ ไม่ได้ push เราไปข้างหน้ามากขึ้น และช่วยให้เรานั้นสามารถใส่ในชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม Pro สอง นี่ใส่ไม่ได้เลย แต่คู่นี้ยังพอโอเคยังใส่ได้อยู่นะครับ ใส่เดินใส่ไปวิ่งจ็อกกิ้งธรรมดาเบาๆเนี่ยได้ แต่ Pro สอง นี่ลำบาก ก็โดยรวมทั้งหมดก็ประมาณนี้ ผมว่าคู่นี้เป็นคู่ที่จับคู่กับ Pro สอง ได้ ใครมี Pro สอง แล้ว อยากหาคู่ซ้อมที่ลงตัวต้องเป็น Flat สอง นะครับผมอ่ะกลับไปที่สตูครับผม
ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ Mizuno Rebellion Flash สอง นะครับน้ำหนักคู่นี้ สิบ ยู เอส อยู่ที่ สองร้อยหกสิบ กรัมนะครับหน้าเท้าสูง สามสิบสอง ส้นเท้าสูง สามสิบห้า drop คู่นี้อยู่ที่ สาม นะครับราคา ห้าพันเก้าร้อย บาทนั่นเองนะครับสำหรับคู่นี้เนี่ยจะต่างจาก Rebellion Pro สอง เนี่ยตรงที่ว่าความสูงของรองเท้าต่างกันอยู่นะ drop คู่นี้ สาม Rebellion Pro จะอยู่ที่ สี่จุดห้า นะครับ Rebellion Pro เนี่ยส้นเท้าสูง สามสิบแปด คู่นี้ส้นเท้าสูง สามสิบห้า แล้วก็หน้าเท้าจะสูงที่ สามสิบสอง ในขณะที่ Pro นั้นจะสูงที่ สามสิบสามจุดห้า นะครับราคาก็ต่างกันประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท Pro อยู่ที่ เจ็ดพัน คู่นี้ ห้าพันเก้าร้อย นะครับนี่คือความต่างระหว่าง สอง รุ่นนี้ แล้วก็น้ำหนักคู่ Pro ก็จะเบาอยู่ที่ สองร้อยสามสิบแปด กรัมในขนาด สิบ ยู เอส คู่ที่ สองร้อยหกสิบ กรัม ก็ห่างกันประมาณ ยี่สิบสอง กรัมครับเพื่อนๆครับ Pro ก็ใช้แข่งแฟลตก็ใส่ซ้อมนะครับสีแดงแรงแน่นอนอ่ะโอเคก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับคู่นี้ก็คอมเมนต์บอกกันมานะครับใครชอบสีแดงแบบนี้คอมเมนต์บอกด้วยละกันวันนี้ไปก่อนละครับไม่มีรองเท้าคู่ไหนที่ดีที่สุดแต่จะมีรองเท้าที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคุณครับลาทุกคนไปแล้วสวัสดีครับ